สวัสดีครับผมเชงครับ และนี่คือ Red Teapodcast ตอนที่พิเศษที่สุดตั้งแต่ออกอากาศมา วันนี้ผมขอวางเรื่องราวความน่าเบื่อของงานรูทีนลงชั่วคราว แล้วขออนุญาตเปิดพื้นที่หัวใจทั้งหมดเพื่อพูดถึงแรงบันดาลใจเดียวที่ทำให้ผู้ชายอย่างผมยังคงยิ้มได้ ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกใบนี้ นั่นคือความน่ารักที่ไร้ขีดจำกัดของผู้หญิงผมสั้นครับ สำหรับผม ผมสั้นของผู้หญิงไม่ใช่แค่ทรงผม แต่มันคือทัศนคติ มันคือสัญลักษณ์ของความโปร่งใส ความมั่นใจ และความละมุนที่หาใครเปรียบไม่ได้ ทำไมผมถึงคลั่งไคล้ขนาดนี้นะหรือ ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับ ในโลกที่ผู้ชายส่วนใหญ่อาจจะถูกสะกดด้วยความยาวระยิบระยับของเส้นผมที่ปกคลุมไหล่ แต่สำหรับเชงคนนี้ ผมกลับหลงไหลในความเปิดเผยของสาวผมสั้น จังหวะที่พวกหล่อนหันหน้ามาสบตา เส้นผมสั้นๆนั้นขยับไหวอย่างอิสระ ไม่ต้องคอยปัด ไม่ต้องคอยพะวง มันเผยให้เห็นใบหน้าที่ชัดเจนที่สุด ดวงตาที่สื่อสารความหมายได้ตรงไปตรงมาที่สุด และรอยยิ้มที่ไม่ถูกบดบังด้วยม่านผมแม้แต่นิดเดียว ช่วงจังหวะที่เส้นผมสั้นพลิ้วไหวอยู่ระดับต้นคอและระบายหูนั้น คือพื้นที่แห่งความอ่อนโยนที่ถูกเปิดเผยออกมาครับ จังหวะที่ผู้หญิงผมสั้นเอียงคอเพียงเล็กน้อย แล้วเห็นเส้นทางของลำคอที่ดูสะอาดตา ไปจนถึงลาดไหล่ที่ไร้เครื่องกำบัง มันให้ความรู้สึกถึงความเปราะบางที่น่าทนุถนอม แต่ในขณะเดียวกันก็ดูแข็งแกร่งและเท่ในเวลาเดียวกัน นี่คือเสน่ห์ที่ผู้หญิงผมยาวทำไม่ได้ครับ เพราะผมสั้นคือการกล้าที่จะบอกโลกใบนี้ว่า นี่คือฉัน นี่คือใบหน้าของฉัน และฉันภูมิใจในสิ่งที่เป็น ใน part นี้ผมอยากจะพาคุณลงลึกไปถึงความรู้สึกในวินาทีที่ผมถูกสะกดครับ ลองนึกถึงเช้าวันธรรมดาบนรถไฟฟ้าที่อัดแน่นไปด้วยความเบื่อหน่ายสิครับ ผมกำลังยืนโหนราวด้วยความรู้สึก burnout จากงานที่น่าเบื่อ แต่แล้วโลกก็ส่งนางเอกมาให้ผมดูครับ เธอคนนั้นเดินเข้ามาด้วยทรงผมสั้นกุดที่รับกับรูปหน้าอย่างสมบูรณ์แบบ จังหวะที่เธอคุยกับแฟนแล้วระเบิดเสียงหัวเราะออกมาจนเห็นฟันครบทุกซี่ แม้ว่าหล่อนจะยิ้มให้คนอื่น ไม่ได้ยิ้มให้ผม และผมไม่เคยมีโอกาสได้ครอบครองรอยยิ้มดังกล่าวเลยสักวินาทีเดียว แต่วินาทีนั้นเองครับที่ผมกลับอมยิ้มตามแบบห้ามไม่อยู่ ความน่ารักของสาวผมสั้นเวลาหัวเราะมันมีความขี้เล่นปนอยู่อย่างมหาศาลครับ ผมสั้นที่พริ้วตามแรงขยับของศีรษะ มันดูมีจังหวะจะโคนเหมือนตัวโน้ตดนตรีที่กำลังเริงระบำ มันทำให้ผมรู้สึกว่ารอยยิ้มของพวกหล่อนมันดูจริงกว่ารอยยิ้มไหนๆ แม้จะเป็นเพียงการมองดูห่างๆในฐานะคนนอกก็ตาม แม้ในยุคที่การเข้าโรงหนังถูก disrupt โดยระบบสตรีมมิ่งอย่างรุนแรง แต่ผมยังตัดสินใจตีตั๋วเข้าไปดูหนังเรื่องพนอสอง เหตุผลเดียวที่รั้งผมไว้คือการได้เห็นคุณเชอปางและคุณพิมมา ในฐานะตัวแทนของสาวผมสั้นที่ทรงอิทธิพลที่สุด รอยยิ้มของพวกหล่อนบนหน้าจอใหญ่ๆ มันคือยาถอนพิษชั้นดีของผมครับ มาถึงบทสรุปที่ยาวที่สุดและตั้งใจที่สุดของผมครับ หากคุณเป็นผู้หญิงผมสั้นที่กำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ ผมอยากบอกว่า ขอบคุณที่เกิดมาเป็นคุณ ขอบคุณที่กล้าเลือกสไตล์นี้ ขอบคุณสำหรับความสวยงามที่คุณมอบให้โลก แม้ว่าผมจะไม่เคยได้ครอบครองความสัมพันธ์แบบคนรักกับสาวผมสั้นเลยตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันก็ตาม แต่เพียงแค่ได้เห็นรอยยิ้มและทรงผมของพวกคุณ มันก็เพียงพอแล้วที่จะช่วยชุบชูใจผม รสนิยมของผมที่มีต่อคุณมันไม่ใช่แค่ความชอบผิวเผิน แต่มันคือการตกหลุมรักในความหมายที่คุณสื่อออกมา ในวันที่ผมต้องเผชิญกับงานรูทีนที่น่าเบื่อซ้ำซากไปวันๆ การได้เห็นผู้หญิงผมสั้นเดินผ่าน หรือเห็นรอยยิ้มสดใสในหน้าจอ มันคือการเตือนใจว่าโลกนี้ยังมีสิ่งที่สวยงามเหลืออยู่ ผมอยากให้คุณมั่นใจในสไตล์ที่คุณเลือกครับ เพราะสำหรับชายที่ชื่อเชงคนนี้ คุณคืออัญมณีที่เปล่งประกายที่สุด ความน่ารักของคุณมันมีแรงดึงดูดที่ทำให้โลกใบนี้ดูน่าอยู่ขึ้น แม้ในวันที่ผมรู้สึกเหนื่อยล้า ขอให้รู้ว่ารอยยิ้มและผมสั้นๆของคุณกำลังเป็นแรงใจให้ผมมีแรงสู้ต่อกับชีวิตที่แสนธรรมดาและน่าเบื่อนี้ต่อไป